ทีนี้เพิ่มเติมคุณสุชาติชมกลิ่น
คุณสุชาติชมกลิ่นนะคะวันนี้พูดถึงเรื่องของการเยียวยาผู้ประกอบการเนี่ยแหละค่ะยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยเยียวยาแน่นอนแต่ว่าสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือต้องไปดูก่อนว่ามีพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยอยู่ในระบบมากน้อยขนาดไหนซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีข้อมูลจากเลขประจำตัวประชาชนอยู่แล้วแหละจะได้เตรียมเงินถูกนะคะแล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยมีการพูดคุยกับสมาคมธุรกิจกลางคืนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มั่นใจได้นะคะเยียวยาแน่นอนไปฟังเสียงคุณสุชาติค่ะ
คือเขาเข้าใจแล้วทางตัวแทนทั้งหมดเนี่ยเขาเข้าใจแล้วว่ารัฐบาลเนี่ย ให้ความช่วยเหลือและเยียวยาแน่นอนแต่ว่าทั้งหลักทั้งนี้ทั้งปวงแหละผมก็ต้องถามเขากลับไงว่า ถ้าการเยียวยาเนี่ยมันไม่มีหลักการหรือตัวเลขเนี่ยมันไม่มีใครที่จะตั้งต้นได้ตั้งต้นในการที่เสนอเรื่องได้อันนี้เราก็ต้องหารือร่วมกันนะครับ
ธงของรัฐบาลนี่กี่บาท
อะไรฮะ
ธงของรัฐบาล
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องยืนหลักก่อนว่าเราเคยมีมาตรฐานตอนเราสมัครมาตรา 40 เนี่ย 5,000 ถูกไหมฮะ นี่ผมแยกอย่างนี้ให้พี่น้องสื่อมวลชนเข้าใจว่าการเยียวยาสถานประกอบการคืนเนี่ยอันดับแรกเลยนะฮะเขาต้องเป็นบริษัทอยู่แล้วใช่ไหมฮะส่วนมากผับเทคบาร์ก็เป็นบริษัท พอบริษัทเราเนี่ยเขาสามารถใช้สิทธิ์ในการเยียวยา SME ได้รอบเนี้ย SME เนี่ยเราให้หัวละ 3,000 รัฐบาลช่วยนะครับหัวละ 3,000 ไม่เกิน 200 คน ต่อหนึ่งนายจ้างถ้ามุดเขามี100 คนลูกจ้าง100 คนเขาก็ได้ 300,000 ต่อเดือน3 เดือนก็ได้ 900,000 ถูกไหมครับนี่คือสิทธิ์สิ่งที่รัฐบาล สร้างโมเดลการเยียวยา SME ไว้แล้วถ้าลูกจ้างที่อยู่ในระบบ SME ระบบมาตรา 33 เราก็สามารถใช้คำสั่งสบคที่เขาหยุด ช่วยเหลือเยียวยาเหตุสุดวิสัย 50% ได้แต่สิ่งทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นอาชีพอิสระก็ต้องกลับไปมาตรา 40 อีก อันนี้มาตรา 40 ก็ต้องให้สมัครนะครับหรือที่สมัครไปแล้วก็ต้องมารีเวทต้องดูตัวเลขกันว่ามีเท่าไหร่ผมเรียนตรงๆว่าถ้าเป็นในระบบในบริษัทหรือในมาตรา 33 มันง่ายมากมันสามารถมีการดูแลได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ประชุมเสร็จเย็นน่าจะมีข้อสรุปว่าแนวทางเป็นแบบขอดูตัวเลขนิดนึง
ระยะเวลาที่เราจะให้เยียวยาค่ะเดือน
อ๋อเราก็ต้องดูคำสั่งสบคฮะถูกไหมฮะถ้าเขา ธุรกิจนี้เปิดช้ากว่าคนอื่นได้1 เดือนก็ต้องเยียวยาเขา1 เดือนแต่ถ้าอีก1 เดือนเขาเปิดไม่ได้สมมติ worst case เปิดไม่ได้ เราก็ต้องเยียวยาเขาต่อไหมมันก็ต้อง คือตอนเนี้ยระยะเบื้องต้นเนี่ยตั้งต้นไปที่16 มกราคมถึงเปิดได้ใช่ไหมฮะเราก็ตีสถานการณ์ไว้เดือน1 เดือนถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเขาเปิดได้ก่อนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเปิดไม่ได้เราก็ต้องมีการนำเสนอต่อขยายต่อถูกไหมครับ เขาเข้าใจหลักนี้เขาเข้าใจครับ
เน้นย้ำนะคะก็คือจะมี3กลุ่มที่จะได้รับการเยียวยาแน่นอนคือ1กลุ่มนายจ้างนะคะ2ก็คือลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา
ครับ อ่า ครับ
33แล้วก็3ก็คือกลุ่มลูกจ้างที่อยู่นอกระบบประกันสังคม พรุ่งนี้รู้ผลแน่นอน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้รัฐมนตรีแรงงานพูดก็คือเรื่องของการว่างงาน
ครับ
จากตัวเลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยเขาไปเช็คและปัจจุบันเนี่ยมีตัวเลขประชาชนที่ว่างงานกลมๆอยู่ประมาณสัก 11 ล้านคน
ครับ
ก็จะมีการออกมาตรการมาช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ค่ะ
ว่างงานเนี่ยมันมีหลายแบบนะถ้าไปสแกนละเอียดเนี่ยคือมีการว่างงานตามฤดูกาล
ค่ะ ค่ะ
คือปกติมีงานทำเช่นในภาคเกษตรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ตอนนี้มัน ว่างแล้ว
ค่ะ
นะก็อันนี้ก็ถือว่าว่างงาน
ค่ะ
รวมไปถึงคนที่ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์โควิดประกอบอาชีพอิสระ
อืมฟรีแลนซ์
แต่ทีนี้พอได้รับผลกระทบก็ว่างงาน
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าว่างงาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไปแก้กันในรายละเอียดนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องของผับบาร์คาราโอเกะวันนี้ผู้ว่ากทมพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง วันนี้ได้พูดภายหลังจากที่มีมาตรการผ่อนคลายแล้วนะฮะขายได้ถึง5 ทุ่มแล้ว
ค่ะ
อาหารสุราภายในร้านอาหารที่มีการผ่านมาตรการ แล้วก็ไปดูบรรยากาศวันก่อนในที่ข้าวสารก็เริ่มคึกคักนะฮะวันนี้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยบอกว่า จริงๆแล้วนะผับบาร์คาราโอเกะถ้าอยากเปิดนะ
ค่ะ
เปิดได้แต่ ต้องปรับให้เป็นร้านอาหาร แล้วก็ทำตามมาตรการสาธารณสุข
อ๋อ ค่ะ
ไม่มีการ ลานเต้นรำอะไรเงี้ยไม่มี
ค่ะ
มันก็เหมือนร้านอาหารน่ะแล้วถ้าคุณผ่านมาตรการผ่านมาตรฐานชาอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็ขายแอลกอฮอล์ได้ เห็นไหมเดี๋ยวไปฟัง
อืมแต่ว่าไม่เกิน5 ทุ่ม
จากท่านผู้ว่าฮะ
ค่ะ
ให้ไปถึง5 ทุ่มมา2 วันวันนี้นะครับเราก็มีการได้รับความร่วมมือจาก ตำรวจทหารแล้วก็ เทศกิจของเราก็รมนของกรุงเทพมหานครแล้วก็สำนักงานเขตมีการตรวจตา แล้วก็ตักเตือนให้ความแนะนำกับพี่น้องประชาชนที่ประกอบการเกี่ยวกับร้านอาหารเนี่ยว่าขอให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบ สำหรับส่วนในพวก ผู้ประกอบการที่เป็นผับบาร์คาราโอเกะต่างๆเนี่ย เราบอกว่าต้องรอไปก่อนเพราะเราต้องรอความชัดเจน ว่าการควบคุมสถานการณ์มันจะไม่แพร่กระจายต่างๆแต่ว่าถ้า ผับบาร์คาราโอเกะอยากจะเปิดเป็นร้านอาหารต้องทำตามมาตรการของโควิด free setting ของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ให้ขายได้เฉพาะอาหารอย่างเดียวไม่มีการเต้นรำมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็จะตรวจสอบให้
อ๋อนี่อันนี้ก็ชี้โพรงนะว่าสามารถทำได้ยังไงใช่ไหม
ค่ะ
ปกติเป็นผับเป็นบาร์มันก็จะมีที่เต้นรำ
ใช่
ก็ปรับใหม่ยกออกยกออกยกออก
ค่ะ
เป็นร้านอาหาร
แต่ความเป็นผับคือมันต้องไปแบบไป dance ไง
ไม่ได้สิถ้าอย่างนั้นมันไม่ได้ก็ห้ามเต้น
อ๋อ
เต้นปุ๊บโควิดมันกระโดดจับเลยไม่ได้ต้องระมัดระวังประมาทไม่ได้
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ก็ทำเหมือนร้านอาหารแล้วก็ต้องผ่านมาตรการ
SSA
โควิด free sitting
ค่ะ
ใช่ไหม free setting นะแล้วก็ หลายๆอย่างแล้วก็ชาใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็ได้
ค่ะ
แล้วถ้าได้ก็คือไข่แอลกอฮอล์ได้
ขายแอลกอฮอล์ได้แต่ว่าไม่เกิน5 ทุ่มนะ
ไม่เกิน5 ทุ่มก็เข้าเกณฑ์ร้านอาหารทั่วไป
ค่ะ ใช่
ที่ขายแอลกอฮอล์ได้อันนี้คือท่านผู้ว่า
ค่ะ
แต่ถ้ารอแบบมาตรฐานเลยเนี่ยก็โน่น16 มกรา
ใช่ใช่ค่ะ
หรือไม่ก็อาจจะเร็วกว่านั้นถ้าสถานการณ์มันดีนะฮะทีนี้เรื่องของการติดตามคนที่เดินทางจากแอฟริกามา
ค่ะ
วันนี้ที่ภูเก็ตเนี่ยเขาก็ตาม นักท่องเที่ยวจากแอฟริกา130 คนแรกเนี่ยตรวจรอบแรกนี่พบโควิดตอนเข้ามา
ค่ะ
ตอนนี้ก็ไล่ตรวจซ้ำนะหลังจากที่โอมิครอนเนี่ยระบาดในต่างประเทศยังไม่มีในไทยนะฮะ ก็เพื่อความมั่นใจ สุดท้ายล่าสุดนี้ก็ตามยังอยู่ ที่ภูเก็ตเนี่ย นะออกนอกราชอาณาจักรไทยไปแล้วนี่58เหลืออยู่ในประเทศไทย72อยู่ในภูเก็ตเนี่ย57
ค่ะ
คน ตอนนี้ทราบที่อยู่แน่นอนแล้ว17ก็ขอความร่วมมือในการตรวจนะแล้วเบื้องต้นเนี่ยที่ตรวจก่อนหน้านี้ก็ไม่พบเชื้อ แล้วก็รายงานเพิ่มเติมนะฮะมีการไปตามนักท่องเที่ยวที่มาจากแอฟริกาเนี่ยหลายคนแล้วก็มีการไปตรวจแล้วก็ไม่พบนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สำคัญอย่างที่นายกย้ำคือพี่น้องประชาชนให้มาฉีดวัคซีน
ค่ะ
ล่าสุดมีการเปิดจองฉีดเข็ม3แล้วทีนี้
ก็คือเป็นเข็ม booster นะคะวันนี้ทางด้านของศูนย์ฉีดวัคซีนบางซื่อเนี่ยมีประกาศสำหรับคนที่จะฉีด booster โดยคนที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา2เข็มก่อนวันที่31กรกฎาคม 2564 จากศูนย์ฉีดทุกศูนย์นะคะแล้วก็ยังไม่ได้รับเข็ม booster เนี่ยสามารถมารับไฟเซอร์และโมเดอร์นาเป็นเข็มกระตุ้นเข็มที่3ได้
ครับ
ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่3ธันวาคม 9 โมงเช้านะคะแล้วก็จะเริ่มฉีด
อ๋อ
5 ถึง 28 ธันวาคมนี้ค่ะ
ครับพรุ่งนี้สิ
ใช่ลงทะเบียนพรุ่งนี้
เริ่มลงทะเบียน
9 โมงเช้า เงื่อนไขก็คือเป็นแอสตราเข็ม1เข็ม2นะแล้วเข็ม 3เนี่ยอาจจะได้ไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นาค่ะ
ครับ ก็เป็น mRNA อะตัวใดตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ